กศน.อำเภอสหัสขันธ์ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ การนิเทศติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย จุดเน้น การดำเนินกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์กำหนดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา ประชาสัมพันธ์กำหนดการสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบทั้ง เจ็ด แห่ง ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลทั้ง แปด ตำบล กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการและการประกวดโครงงานนักศึกษา โดยจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักศึกษา และประกวดโครงงานของนักศึกษากศน.ในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ โครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ โครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ โครงการค่ายภาษาอังกฤษ English Camp กศน.อำเภอสหัสขันธ์ โดยมีคณะครู กศน.อำเภอสหัสขันธ์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจจำนวน สิบ ชั่วโมง ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน ห้า หลักสูตร หลักสูตรการทำทุงจำนวน สิบสอง กลุ่ม หลักสูตรการขยายพันธุ์พืชจำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจำนวน สิบ กลุ่ม หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรจำนวน สอง กลุ่ม และหลักสูตรการทำเครื่องดื่มน้ำชงชากาแฟจำนวน สี่ กลุ่ม ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก กศน.ตำบลโนนศิลา เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสามารถนำวัตถุในท้องถิ่น มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านคำคาหมู่ที่ สาม ตำบลโนนศิลา ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ณ บ้านสิงห์สะอาดหมู่ที่ หก ตำบลสหัสขันธ์ ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มที่ สอง ณ บ้านโนนน้ำเกลี้ยงหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกลุ่มที่ สาม ณ บ้านแก้งนครหมู่ที่ เจ็ด ตำบลนิคม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ รับสมัครสมาชิก ลงทะเบียนหนังสือ ยืม คืนหนังสือ และสื่ออื่นๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ คลิปวิดีโอ ความรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก และจดหมายข่าวออนไลน์ ผ่าน เฟซบุ๊ก และแฟนเพจ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ และกศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนสื่อ หนังสือ ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกห้องสมุด และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน บ้านโนนสามัคคีหมู่ที่ สี่ ตำบลโนนบุรี กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน นำกลับไปอ่านที่บ้าน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ร่วมกับกศน.ตำบล และประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ จัดกิจกรรมโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับเทศบาลตำบลนิคม ในวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเทศบาลตำบลนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้สำหรับเด็กพิเศษ ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการใช้บริการ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวและยาเวชภัณฑ์ จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ให้แก่ราษฎร ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้มีฐานะยากจน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในพื้นที่อำเภอสหัสขันธ์ จำนวน แปดสิบห้า หมู่บ้าน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ณ ที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์ นำนักศึกษาเข้ารับทุนการศึกษา จากกองทุนสาธารณประโยชน์อำเภอสหัสขันธ์ ในวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอสหัสขันธ์ ร่วมจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมจัดกิจกรรมส่งมอบความสุขต่างๆ เช่น กิจกรรมแจกของขวัญ กิจกรรมระบายสีวาดภาพการ์ตูน และวาดภาพไดโนเสาร์ กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ ตามคำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี ในวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลตำบลนิคม ร่วมงานวันครูอำเภอสหัสขันธ์ครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อแก่นสาร พลังครูคือหัวใจการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา ในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา เข้าร่วมงานวันครูส่วนภูมิภาคครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดกาฬสินธุ์ พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา และรับรางวัลเกียรติบัตรของหน่วยงานสถานศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ สถานศึกษาดีเด่น ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารหอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ขอมุ่งมั่น สร้างสรรค์แบ่งปันองค์ความรู้สู่ชุมชน สวัสดีค่ะ
คู่เมืองมานาน แต่ครั้งโบราณ สมัยทวาราวดี แต่ อดีต